เรียบร้อย โทรบอกจานนี้ก่อน ได้แล้วขาลม ตะไลมาลงคอนเลย ฮัลโหล ได้แล้วขาลมอ่ะ ตีตะไลมาเหยียบคอนเลยอ่ะ โคตรโหดนะ เรียกคำคูคำเลยเนี่ยเจ้าพุทโธ ตัวที่ตามนี่แหละ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ก็พาทุกท่านมาต่อนกอย่างเช่นเคยครับ วันนี้ก็มากับ อาจารย์นิดอย่างเช่นเคยครับผม
ครับ
วันนี้ก็มาตามตัวหมายครับเจ้าพุทโธครับเรียกคำคูคำครับผมครั้งนี้ก็มาตามเป็นครั้งที่5ครับ วันนี้ก็ลองเอานกใหม่มาครับผมเจ้ายืดครับ เอามาลองดูครับเผื่อมันเข้าครับผมว่าจะ เอาเจ้ายืดนี่แหละครับใส่ไอ้ตัวนกดินนี่นกฝึกครับผม อาจารย์นี่จะเอาไปฝึกไหมนี่
เดี๋ยวลงไปฝึกเล่นๆครับมา
อ๋อโอเคเดี๋ยวใส่พื้นเนี่ยก่อนเนาะ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวจะตามตัวหมายก่อนครับผมยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมครับ ไปครับทุกคนตามจานนิดไปครับผม เดี๋ยวไปดูสภาพหมายครับผม เดี๋ยว ผมจะชี้ต้นให้ดูครับที่มันชอบมาบ่อยๆครับผม ต้นที่ชอบมาเกาะบ่อยๆครับตอนที่ผมมาตามครับผม เดี๋ยวจะยัดต้นหวงเลยครับ ไปครับ ครับทุกคนต้นนู้นครับผม เดี๋ยวจะซุ่มอยู่ตรงนั้นครับ ไปจานิดลุยเลยเดี๋ยวจะตั้งกล้อง ติดตามรับชมครับทุกคน เป็นกำลังใจให้จานิดด้วยครับผม <laughs> ไปครับไปเดี๋ยวไปตั้งกล้องกันครับผมเดี๋ยวติดตามรับชมครับ นี่จานิด นี่จานิด เตรียมใส่ครับ อู้คารมสุดยอด นกป่า อู้ อ๋อเดี๋ยวใส่แล้ว อู้ เจ้าพุทโธโกโก้เจ้าพุทโธโกโก้ อู้ ยืดเอาให้ได้ยืด ป่าคารมสุดยอดเลยครับ เริ่มขยับมาใกล้แล้วครับ ขอลงครับ มีหมาใกล้ๆแล้วครับ ขวามือครับ ตัวขลมมาใกล้แล้วครับตัวขลมมาใกล้แล้วครับ อยู่ข้างหลังนกต่อครับ ห่างไม่เกิน80 เมตรครับ โหที่คำคูคำครับ ตะไลมาครับตะไลมาแล้ว ตะไลมาแล้วตะไลมาแล้ว รวมแล้วรวมแล้ว เรียบร้อย โอ้ โอ้ สุดยอดเลยยืด โอ้ โอ้ ไอ้คารม โอ้ ขาคอนเลยครับ โอ้ เรียบร้อย โทรบอกจานี่ก่อน ได้แล้วคารม ตะไลมาลงคอนเลย อุ้ยเสียดายไม่ได้เห็นภาพใกล้ๆครับ โทรบอกจานี่ก่อน อู้ตะไลมาเหยียบลงคอนเลยฮัลโหล ได้แล้วมาคารมอ่ะ ตีตะไลมาเหยียบคอนเลยอ่ะ โคตรโหดนะ เออตีตะไลมาเหินมาเหยียบคอนเลยอ่ะ เปิดภาพกว้างไว้อ่ะ แต่เห็นอยู่ น่าจะเห็นตอนร่อนลงอยู่อ่ะ โอ้ โหเรียกคำคูคำเลยเนี่ยเจ้าพุทโธ ตัวที่ตามนี่แหละ ดีใจเออแค่นี้แหละรีบมา จานนี้ไปต่อดินอยู่ครับ เร็ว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 จานนี้เร็ว ไปไปไป ยืด ยังไม่ทำได้เหนื่อยเลยครับผม ตัวหมายครับผม ขารมครับเรียกคำคู่คำครับเจ้าพุทโธครับผม ขออนุญาตเก็บครับตัวนี้ เดี๋ยว ไว้เล่นให้ดูปีหน้าเลยครับผม โอ้ยตีอะไรมาเหินฟ้ามาลงคอนเลยครับผม ไม่ได้ทันได้เหยียบกิ่งอื่นเลยครับ อุ้ยดูจัดครับตามมา5 รอบแล้วครับตัวนี้ โอ้โห ไอ้ยืดจัดอีกแล้วหมานจริง ไอ้ลูก ไม่ มันนานแล้ว สุดยอดครับสุดยอดครับผม โอ้โหดีใจมากครับ เดี๋ยวให้จานิดเอาลงมาครับผมโอ้คารม เรียกคำคูคำเจ้าพุทโธครับ โอ้โห คิดดูว่าตีตะไลมา อย่างไกลอ่ะบินมาลงคอนเลยอ่ะอึ้งเลยอ่ะ โอ้โห เสียดายเปิดภาพกว้างไว้แต่ถ้าไม่เปิดภาพกว้างไว้ก็ไม่เห็นจังหวะตอนมันร่อนลงอ่ะ โอ้ดังเป๊ะ โอ้โห สุดจริงโอ้ถ้าจานิดเห็นนะโอ้ตีตะไลมาลงคอนเลยคิดดูอ่ะ ดุขนาดไหนอ่ะ
มัวแต่ฝึกนกดินอยู่
โอ้ หลุดไหมหลุดไหม
ดูในคลิปเอา ไม่รู้
ไปลูกมาลูก
เดี๋ยว มันยาก
ไม่หลุดใช่ไหม โอ้ยนี่
อ๋อ
ขออนุญาตเก็บเลยครับผมโอ้ยคารมตอน
ตามนานแล้ว
เรียกคำคูคำจริง โอ้ แล้วแบบโอ้โหครูโกรธด้วยอ่ะ โอ้ย ตามหามานานแล้วครับแบบนี้คุมมายืดก่อนคุมมายืดก่อนนกใหม่ครับทุกคน
นกใหม่ก็ดิ้นนกต่อก็ดิ้นครับแล้วก็ลาดแต้มเดียว
โอ้ คุมก่อนคุมก่อน คุมก่อน
แล้วก็คือมัน บีเคกำลังจะเล่น
ดีใจจัดเลย โอ้โหสุดยอดแล้วตัวเนี้ย มันมาถี่เกินคารมมันอ่ะ โอ้โห อุ้ยทำไมคารมเองมันสุดยอดแท้ อู้ ตามมา5 รอบนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่5ครับ โอ้ แต่ข้าวมันกำลังเหลืองครับ มันคึก
โอ้โหตึ๊บโอ้ขาเบร่อเลย
อู้ อย่างงามอ่ะ อย่าหลุดนะจานิดโอ้
ไม่รู้
เล่นตลอดชีวิตนะตัวเนี้ยถ้าเป็นต่ออ่ะ
บ่อนี้ดีด้วยบ่อนี้เป็นต่อ
โอ้
เยอะ
คิดดูว่ามันเหินมามันเหยียบคอนเลยอ่ะ <laughs> มันไม่กลัวไม่ระแวงอะไรเลยอ่ะ โอ้โห สุดจัด ยืดจัดอีกแล้วครับ ไหนขอดูหน่อยครับ
ดูอะไรเยอะตัวนี้ ของดี
โอ้คารมสุดๆจริงฟังแล้วสั่นเลยอ่ะโอ้โห
ตามมานานแล้ว
ไม่ผิดตัวครับตัวมันเลยครับผมก่อนที่มันจะตีตะไลมามันออกคารมก่อนครับ ออกคารม อีก ซัดกับอีกตัวหนึ่งครับแล้วตีตะไลมาครับปั๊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 บ
ครามสวย
โอ้
วันนี้ได้ไปเป็นต่อแล้วครับ
โอ้ยขาใหญ่นี่ลุงเมาได้จากนี่ไปเนาะ
ใช่
ที่ให้แกไปอ่ะ
ครูอ่าง
ครูอ่างครับจากนี่แหละต้นใกล้กันนี่แหละครับ ต้นอยู่ตรงนู้นครับได้ไปตัวหนึ่งครับเป็นต่อแล้ว นี่อุ้ยขาสั้นๆด้วยนี่ แจ่มเลย ขอเก็บครับตัวนี้อู้
คราม
เรียกเจ้าพุทโธอ่ะ
คุณครูนะครับคราม
เสียงกลางขึ้นนะครับ เสียงแบบดุดุ แบบโกรธนะครับ โอเคอันไหนในหัวขา นี่เอาเก็บมา สีอะไรก็ได้ ใครอยากได้ห่วงขาก็ โทรมาได้ครับผม ใส่น้ำมีจำหน่ายครับ
เบอร์อะไร
เบอร์10010โอ้ยแน่น นี่ครับคล้องเข้าไปแล้วก็ บีบล็อกครับ นี่ครับห่วงขาเฉลยคัดเฉลยตัวหมายครับผม นี่ครับ1ชุดมี100ห่วงครับ10สีครับผม นี่ครับมี10สีครับ1ชุดมี100ห่วงวู้ดีใจมากครับเดี๋ยว เอาไว้ฝึกโชว์เล่นปีหน้าครับตัวนี้โอ้โห สุดๆครับ ปีนี้คัดได้ไม่กี่ตัวเองครับผมได้ไอ้ครูอ่างพังพรเนาะ แล้วก็
ไม้เสียบ
ไอ้ไม้เสียบ ไอ้นั้นดุจัดไอ้ตัวนั้น เช้ามาคูเลยตัวนั้นน่ะ แล้วก็อีกตัวคารมครับผม แล้วก็เป็นตัวนี้ครับนี่ ครับ ตัวที่4ครับผม แจ๋ว
เก็บ
เก็บเก็บเก็บ ถูกตัวถูกตัวไม่
นี่ผิดพลาด
มีแบบว่าข้องใจเลยครับ ผมมั่นใจ 1,000,000% ครับผม ขออนุญาตเก็บครับตัวนี้เอาไว้เล่นโชว์ปีหน้าครับคารมแบบถ้าได้เป็นต่อนะบอกเลย มันแน่ถ้าผมได้ทำคลิป ไว้ให้ทุกคนได้ดู โอ้โห
โอ้สวยจริง
สุดยอดสุดยอดอะยืดสุดอู้
พอสวยดี
จานนี้เห็นตอนมันรอดมานะ เหยียบคอนเลยอ่ะ โอเคครับทุกคนโอ้ยวันนี้ก็หมานะครับมาตามตัวหมายครับผมโอ้โหไม่ได้มันเลยครับไม่ได้ ลุ้นไม่ได้อะไรเลยครับผม เหินฟ้ามาครับตีตะไลเหินฟ้ามาเหยียบลงคอนเลยครับอาจารย์นี่แกกำลังไปฝึกนกดินอยู่ครับผมไม่ได้เห็นช็อตเด็ดครับคอยดูในคลิปแล้วกันครับผมเนาะ
ครับผม
<laughs> ตัวหมายครับตัวนี้ตามมาเป็นรอบที่5ครับนี่ โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ครับ ถ้าเป็นต่อเดี๋ยวได้ชมคารม บนต้นแน่นอนครับผม เดี๋ยวจะพยายามทำให้เป็นต่อให้ได้ครับ ขอให้มันขึ้นไวๆครับ แต่น่าจะขึ้นนะครับ ดูจาก การที่ลงเหยียบนะครับดุมากๆครับผมเหินฟ้ามาเหยียบลงคอนเลยครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นครับผม โอเคครับผม ยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ผมกับจานิดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวต้องกลับไปเลี้ยงนกครับ ที่ฟาร์มนกค่อนข้างเยอะครับช่วงนี้ โอเคครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้มาแล้ว